ชุบ
นอนหายไปแล้ว หันหน้ามาแล้วนะทุกคนเห็นชัดไหมคะ
แต่
คอมหลวงนะคะมือถือหลวงนะคะตั้งกระถาง
มั่ง นั่นห้องน่ะ อ๋อนกอยู่หั่นเหรอ
มีคนอยู่ข้างบนเหรอ
นกอยู่หั่น ถ้าเป็น
แต่ว่ามือถือมันไม่ชัดอ่ะ
ถ้าเป็น iPhone 15เนาะ
Samsung 24 Ultra นะคะ Pro Max ฮะ
ผมจะช่วยลองซูมเข้าไป แล้วครับ ซูมเป็นคลิปแล้ว
ของพี่อะซูมได้แต่ว่า ในมือถือมันไม่ค่อยชัดอะ หันหน้ามามองตรงนี้พอดีเลย เหมือนจะขอเหมือนร้องขอมีคนอยู่ที่
นี่ นกครับเป็นนก
ตูบ
เห็นหน้าไม่พอครับเห็นงาด้วยนะครับ
ใช่เสียดายที่ว่า
สูงนี่ตอนนี้
มันไม่ค่อยชัดอะ
ถ้าขึ้นก็ไม่ก็ตึงได้นะเพราะว่ากิ่งแม่มันบังเนาะ
แม่น มันหายตกหรือยังต้องดูมันด้านข้างมันก็ยังมีอยู่นะเนาะมันตรงขมับยังมีอยู่นะทุกคนยังตกอยู่ตกเยอะด้วย
มีอยู่ครับ
ยังตกอยู่ใครใส่เสื้อแดง
ใครใส่แสดงนกฮะใครเห็น
พี่เห็นนะ
อ๋อนกครับนก
ควานใส่เสื้อแดงนะครับนะ
นี่คนนก
ถึงภาพไม่ชัดแต่ความหล่อชัดมากขอบคุณนะคะสำหรับดาว50ดวงที่ให้พี่ชูนะคะ
อือหือ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผู้บ่าวหล่อมากๆขอเบอร์โทรหน่อย
ศูนย์อ้อยศูนย์กล้วยอ๋อเดี๋ยวอันจีอ๋อโอเค
<laughs>
ตกใจหมด
ใช่ค่ะน้ำมันยังไหลอาบแก้มอยู่นะคะ ยังไม่หายตกมันเนาะ
ยังครับยังเห็นอยู่เห็นน้ำมันอยู่
ใช่เห็นชัดด้วย
ไปว่าไม้ซูมแท่งเราไปแล้วเนี่ย
มือนิ่งๆค่ะมือนิ่งๆค่ะ
<laughs> ซูมแท่งเลย
การซูมที่ต้องใช้ความนิ่งของมือมากเลยนะคะ
ใช่ครับ
ขิงเรา40ดวง <laughs> ครูเอ๋อย่าไปยอมค่ะ เขาขิงมาเราต้องขิงกลับนะคะ
น้องนุกทำงานทำดีมาก <laughs> อันนี้ยังไม่ได้บอกเลยนะเนี่ย
ใช่ไม่รู้เขาดูไลฟ์อยู่หรือเปล่า
น่าจะใครพูดต่อมาเนี่ย
อ๋อเหรอ
จกกันเลยครับ
จกใน
โปรเตียวผม
กระเป๋าเตียว ว้ายฉันจกกระเป๋าเตียวผู้ชาย
ขอบคุณแอดจี้แอดก่อชื่นใจครับขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามเหมือนกันครับ
นี่ชนกค่ะ
ช้างไทยของเรา
คุณเนชนกตอบมา <laughs> ไม่เกี่ยวค่ะซุกไว้เหมือนเดิมค่ะคุณเนชนก
อ๋อซุกเหมือนเดิมครับซุกเหมือนเดิม อันนี้มันนุก
อู้ขอบคุณคุณชุติมนนะคะกับคุณกนกวรรณนะคะสำหรับดาว 1,000 ดวงนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ อ๋อคุณแม่จุ๋มด้วยแม่จุ๋มดาว20ดวงนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ หล่อ
ขอบคุณคุณวาลิสานะคะดาว 100ดวงนะคะคุณ
โอ้ ดูซิว่าวันนี้จะได้5,000ดวงไหม
เอส <laughs> สิทธิการนะคะดาวอีก20ดวง
โอ้โหดาวรัว
โอ้มาดาวมาเรื่อยๆคุณอิ่มคุณอิ่มใช่ไหมคะหรือคุณอิ่มหรือเปล่าคะดาว50ดวงนะคะโอ้
ๆอิ่ม
คุณบุญเสิร์ชหรือเปล่าคะดาว100ดวงขอบคุณนะคะถ้าอ่านชื่อผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ
โอ้โห
ขอบคุณดาวทุกท่านเลยที่ส่งมาให้เราคือดาวทุกดวงนี่เราเอาเป็น ไว้เราส่งเข้าสถาบันหมดเลยนะคะไม่แอดมินไม่ได้แต่อย่างใดนะคะ
ไม่มีส่วนตัวครับ
เป็นของใช่เป็นของสถาบันหมดเลยเป็นของศูนย์ช้างหมดเลยเราเอาไว้ใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการดูแลช้างนะคะ
โอ้หันหน้ามาเมินเนาะ
หันหน้ามาเหมือนมาหุ้นลูกหัน
นั่นนั่นนั่น
โอ้คุณจิม50ดวงนะคะขอบคุณมากๆเลย
โอ้5,000ดวงเลยเฮ้ย ตอนนี้ ชัดอยู่มั้งครับ พอได้อยู่นะ
มันก็หันอยู่แต่มันจะบาชัดต่อของตาย
หันอยู่เนาะ อันนี้ iPhone 13นะ
<laughs> iPhone 13 นะ
ตั้งการ์ดก่อน
โอเค ทุกคน14เราให้อีก1นาที <laughs> สู้อีก1นาที 11:15 เราจะขอจบไลฟ์ก่อนนะคะ ให้แม่ๆดูก่อน ตอนนี้เขานิ่งมากเลยเนาะ
ครับแต่มือผมสั่นมากตอนนี้
มือผมสั่นมาก <laughs> มือเขาสั่นมากคุณแม่ก็บอกไม่ไหวแล้ว
พยายาม
โอเคสำหรับดาว คุณชนธิดา50ดวงนะคะขอบคุณมากๆเลย ใช่ค่ะแล้วก็อยากให้
ตอนนี้เราฟังเพลงก่อนนะ
โทรศัพท์ <laughs> เราจะปิดไหมคะ ลอยกันนานไปไหนน่ะ นะลิขสิทธิ์นะคะลิขสิทธิ์
ฮัลโหลฮัลโหล
<laughs>
ฮัลโหล
โอเค
ใครครับ
ใครครับที่นั่นใครครับ พี่ถือไหม
อ๋อ
พี่ถือไหมโอเค รอแอดก่อนรับโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน มือเราก็มีอยู่ข้างเดียว โอ้ยเราถือมือซ้ายเราไม่ถนัดอะ เดี๋ยวก่อนนะคะ ต้นอ้อยต้นนั้น ยังไม่ตัดนะคะเหลือไว้หลอมแหลมนะคะ เหลือไว้หลอมแหลมให้แม่ๆกวนใจเล่น
ครับผมทำไมอ่ะเดีย
<laughs> แอดก่อค่ะรีบมาค่ะดิฉันร้อนมือแล้วค่ะ โอ้ยดิฉันถือมือเดียว แป๊บนึงนะทุกคนขอเก็บโทรศัพท์ตัวเองก่อน แป๊บนึงนะคะ เก็บโทรศัพท์แป๊บนึงโอเคถือสองมือ อ่ะ ซูม เดี๋ยวก่อนนะ นี่ เมื่อกี้เราถือมือเดียวเราถือไม่ถนัดนะคะ โอเคเดี๋ยวเราแอดก่อนมาแล้วเราก็จะจบไลฟ์ไปพร้อมกันนะคะทุกคนเห็นควันนุกไหมใส่เสื้อแดงอยู่ข้างบน นิ่งๆพยายามนิ่งพยายามกั้นหายใจให้ที่สุดนะคะ เสื้อแดงนุกถือเนี่ยไปละ ถือสปริงเกอร์ โอ้ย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 ไปไหนละไปไหนละ เย่หล่อมากช้างอะไรหล่อขนาดนี้
ได้อยู่
มาค่ะมาจบไลฟ์ให้หน่อยค่ะ
นี่คืออะไร
โอ้ย คุณเนชนกนะคะ
ดูหมวกดูหมวก
<laughs> ดูหมวกดูหมวกโอ้โหลิตเติ้ลเดียเหรอ
อืม
โอ้น่ารักเชียว
ของพี่ฝน
ขอพี่ฝนใช่ไหมคะโอ้น่ารักสีชมพูนะ บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเราจะปิดไลฟ์นะแล้วกันนะคะ
เดี๋ยวมี อีกจะน่าจะประมาณแบบ อีกประมาณ1 2 3 4 5ที่อาจจะมีข่าวดีเรื่องมีนา
ข่าวดี อ๋อเหรอ
อันนี้บอกได้เลยเหรอ
ไม่
อ้าว
ก็อีกประมาณ2 3 4 5 อาทิตย์ไง
อ๋อนี่บอกเกริ่นๆไว้ก่อนเนาะ
อ๋อ
เกินไปก่อน
โอเคไม่รู้ข่าวดีเรื่องอะไรนะ
เออน้องมีนาจะได้มง
เฮ้ยจริงเปล่า
ใช่น้องมีนาจะได้มงกุฎ
วิ่งเร็วอย่างนี้เหรอ
มงกุฎ
กิติบัตร
ในฐานะวิ่งเร็ว สู้กับบาลัน
แอดมินไปขายยาหอมที่ไหนมาคะ
ใช่ขายหอม
วันนี้ไม่ขายยาหอมค่ะ
เดี๋ยว อันนี้มาจุ้ยเก็บแชร์
อันนี้เก็บแชร์
มาจุ้ยเก็บแชร์
เอาละอ๋อเก็บแชร์
เออเก็บแชร์
เขาอะไม่ใช่เก็บแชร์
วันนี้ไม่ขายยาหอมนี่วันนี้รับบททรงกระเป๋าทรงญี่ปุ่น
เออ
เออ
อ่ะ
วันนี้มีพี่มดฝาก หัวปีให้แม่แสนดีเดี๋ยวเอาไปให้มานะฝากเขาไป
ต้อง
ไม่สันดี
หัวปีเหรอต้องโรงพยาบาลก่อนไหม
เอาให้โรงพยาบาลก่อน
อ๋อเออใช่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 
ต้องโรงพยาบาลก่อนให้คุณหมอตรวจเช็คก่อน
โอเคอ่ะทุกคนกล้องหน้าอยู่ไหนจบไลฟ์ก่อน
อ่ะ บ๊ายบายอ่ะ
อันนี้มาสองเรียบร้อยแล้ว
อ่ะก็อยู่ไหน
บ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวนะครับบ๊ายบายครับ
ไปแล้วนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่นะคะปิดไลฟ์แล้วไปทำงานต่อ
บุยบุย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ เครื่องร้อนไหม
ร้อน
ร้อน